สวัสดีครับ ผมอพอลโลนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตำแหน่ง Point Guard หรือเรียกง่ายๆว่า พี จี เป็นตำแหน่งที่เน้นเกมรับ เพราะว่ามีความเร็วและค่า steal สูงสุดในเกม ถ้าใครเล่นดีๆเนี่ยสามารถประกบได้ทุกตำแหน่งเลย โดยเฉพาะ เอส จี เพราะว่าใน Mastery ของ พี จี มีอ่ามี skill ที่ช่วยในการเพิ่มโอกาสในการ steal ตอนที่ฝ่ายหลอก fake shoot หรือว่า jab step ยิ่งอีกฝ่าย jab step นานโอกาสในการ steal ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ระวังโดนแสกหน้ากันด้วยล่ะ Mastery นี้ของ พี จี จะเน้นไปทาง steal Mastery นี้ถ้าจะเล่นให้ดีที่สุดแล้วก็เราต้องหัดบีบตัวประกบนะครับทำให้อีกฝ่ายเดินได้ยากหรือว่าได้ได้ยากที่สุด เพราะถ้าอีกฝ่ายชนเราตอนนั้นแหละคือตอนที่มีโอกาส steal ได้ง่ายที่สุดแล้ว ถ้าจะ steal ให้ง่ายที่สุดคือ หนึ่ง เลยเราต้องชนอีกฝ่าย ถ้าเราบีบอีกฝ่ายหรือว่าเราเดินตามอีกฝ่ายได้แทบตลอด ถ้าเขาชนเราแม้แต่นิดเดียวหรือเขากระตุกหน่อยนึงอ่ะเราสามารถ steal ได้เลย แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เวลา steal อ่ะถ้า steal เราจะต้อง steal ข้างที่อีกฝ่ายถือบอลจะง่ายที่สุดเหมือนกัน อันนี้เราถ้าเรามีค่า steal ที่เยอะพอ แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายหันบอลมาหาทางเราอ่ะแล้วเรา steal เลย โอกาสติดก็จะสูงเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับค่า steal ของเรานะ แล้วก็ steal motion ด้วย พี จี Mastery Steal ผมแนะนำให้ off guard จะเน้นไปทาง Steal Motion เพราะจะเพิ่มให้ความเร็วในการ steal ของเราเพิ่มมากขึ้น แล้วควรหา off ไปทาง Move Speed นะครับ เพื่อให้เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น ถ้าเรายิ่งวิ่งเร็วนะครับ เราสามารถประกบอีกฝ่ายได้ง่ายก็คือสามารถชิดตัวได้ตลอด ถ้าเรามีความเร็วเยอะ เราสามารถวิ่งตัดหน้าเขาได้ เราสามารถ steal ตอนนั้นได้เลย Mastery นี้มี skill พิเศษเพิ่มขึ้นมาให้ก็คือ Fake Up Dash สามารถกดตัว Q บวกทิศทางจะไปทางไหนก็ได้ และดักไปหาอีกฝ่ายได้เลย หรือถ้าหรือถ้าใครคิดว่าแบบนี้มันยากแล้วก็ พี จี มี Mastery วิ่งตบนะครับ Mastery นี้ถ้าเรากดวิ่งไปสักระยะพอถึงจุดหนึ่งความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ใช้ได้เฉพาะเกมรับและมี Power Block ให้ด้วยใน Mastery หรือแล้วแต่คนจะอัพนะครับ แต่ส่วนผมจะอัพไปตรง Power Block นะ แล้วถ้าเจอสายแจ๊บก็ยังมีท่ายกมือเหมือนอ่าสกุลงีเลย ยกขึ้นมาทำให้ลดโอกาสยิงลงของอีกฝ่ายจนแทบไม่มีโอกาสเลย แต่ต้องกดให้ถูกจังหวะนะ เพราะถ้ากดช้าไปมันแทบจะไม่มีผลเลย Mastery นี้จะบวกค่าตบให้กับ พี จี ส่วนตัวผมก็เล่น Mastery นี้อยู่นะครับ ที่ผมเล่น Mastery นี้เพราะผมดักติวไม่ค่อยเก่ง แล้วผมทำการ์ดมาแบบนี้แบบของผมนะ เพราะว่าจะให้ดัก steal เลยก็ไม่ไม่เก่งพอ เดินดัก steal ได้ไม่ไม่เก่งพอเลยทำแบบตบไว้ด้วย ก็เป็นแบบทั้งตบทั้งติวแล้วกัน แต่ก็ไม่ได้ดีสักอย่างนะ แต่ถ้าจะเอาให้โหดเลยก็ดันดันสักอย่างไปเลยนะครับ ส่วนอ่า Mastery วิ่งตบเนี่ย สามารถเล่นได้ทั้ง steal ทั้งตบเลยนะสำหรับผมผมเล่นไปแบบบวกตบนะ ก็คือเน้นไปทางตบมาแหละ แต่ก็ steal ได้อยู่ ทีเนี้ยเราก็จะ steal ได้ไม่ได้โหดเท่า mastery steal นะ แต่เราจะเพิ่มมาเป็น motion ตบ เวลาผมประกบนะ ผมจะประกบทางใดทางหนึ่งไว้ก่อน ปิดเหมือนปกติแหละ ดักชนได้ก็ชน steal ก็ก็เดาด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าเราดักซ้าย ถ้าอีกฝ่ายเดินขวาแล้วผมก็จะรีบวิ่งไปตัด ถ้าตัดได้ก็ steal ข้อดีของ mastery นี้ก็คือถ้า ถ้าเราประกบพลาดแล้วเราสามารถ ถ้าเราขาไม่หัก เราสามารถวิ่งตามไปประกบทันนะ เวลาเขาได้หลุดเรามีค่าตบแล้วเราเรามี mastery ที่เอาไว้วิ่งตามอยู่แล้ว ผมว่าเล่นอย่างนี้มันง่ายดีสำหรับผมนะ เพราะผมดัก steal ไม่โหด แล้วเราผมดักผิดเนี้ยเขาได้หลุดไป มันก็จะวิ่งตามไปทันแบบฉิวเฉียดพอดี เรายิ่งมีค่าตบแล้วเราก็ตบไกลด้วยอย่างเงี้ย ก็จะประกบง่ายขึ้นหน่อย ส่วน mastery อันสุดท้ายเนี่ยผมขอไม่พูดถึงนะ เพราะผมไม่ได้ลองเลยสำหรับ mastery ของผมเวลาเล่นก็จะประมาณนี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ